มันมาแล้ว มันมาแล้ว อุ้ย หม่ามี๊ยิงแล้วน้องภูมิ Mystery Box
วีบ็อกซ์กองอันนะ
น้องภูมิไปเราพี่กุ๊ดเข้าบ้านก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปข้างนอก พี่กุ๊ดเดี๋ยวหม่ามี๊จะไปข้างนอกกับน้องภูมินะคะ อยู่ที่บ้านนะ เดี๋ยวหม่ามี๊ก็รีบกลับนะ เอ๊
ขโมย ถุงมก
ไปลูก
ไปคู่ละก่อนนะ
ภูมินี่เราใกล้ถึงบ้านหรือยังอ่ะ
จัง
อีกไกลไหม
ใครว่าจะจำได้
จำได้แล้วไปทางไหนอะซ้ายหรือขวา
ไป ให้ฉาย
อ๋อซ้าย แล้วต้องเลี้ยวอีกไหม
ต้องเลี้ยวปอ
เลี้ยวอีกเนาะ
ตรงนี้ขนาดแบบเล่น
อืมหม่ามีว่าน่าจะใกล้ถึงบ้านเราแล้วล่ะ
เออแล้วตรงนี้เหรอ
อืม ภูมิ ภูมิเห็นไหมซอมบี้เต็มหน้าบ้านเลย
ไหน
นั่นไง ยังไงดี
ไปกัดกัน
ต้องไปจัดการซอมบี้ใช่ไหม แล้วเรามีอะไรอยู่ในรถเราบ้างเนี่ย
มีคน
ภูมิโทรสั่ง Mystery Box ให้หม่ามีได้ไหม
อยู่ถังนั่น
อ่ะ ภูมิโทร สั่งเลย
มันมันไม่ช้างสิ
เอาลูกหม่ามีจะได้ดูซอมบี้ให้
ตอนนี้เขาไม่ต้องมาเลยนะของของมาเลยนะแต่ก็ไม่ค่อยน้อยถ้าสอนมาเลยนะ โอเค
ตะกี้โทรสั่งคนสั่งของบอกว่าจะมาส่งเมื่อไหร่ ตอนนี้เลยหรือเปล่า เนี่ย หม่ามีอ่ะต้องการอุปกรณ์เอามากำจัด ซอมบี้เต็มบ้านเลย หุย
ไม่ป้อนนะ
Mystery box มาส่งแล้วครับ
ไม่ต้องมามาถึงแล้วอ่ะปะ
ช่วยรับด้วยครับ
น้องภูมิรับมาแล้ว
ทำไมอันใหญ่มากเลยอ่ะ
อุ้ยทำไมคนส่งหน้าตาคุ้นๆน่ะ
อืมทำไมอันใหญ่มากเลยอ่ะ
น้องภูมิ เดี๋ยวเราไปหาที่แกะ Mystery Box กัน มาดูว่าในกล่องเนี่ย เป็นอุปกรณ์อะไรที่เอาไปกำจัดซอมบี้ได้ ตกลงไหม
วง
น้องภูมิพร้อมไหม
หอม
เราไปแอบแกะกันตรงไหนดี
แต่ตรงที่แตะตรงนี้ไง
ซอมบี้จะได้ไม่เห็นเนาะ
นี่ไง
อะไรอยู่ในนี้เนี่ย เราจะมันไปสู้กับซอมบี้ได้ไหม ผมว่ามีอะไรอยู่ในนี้ ระเบิดหรือเปล่า เราต้องไปช่วยพี่กุ๊ดนะ พี่กุ๊ดอยู่ข้างบน อยู่ในห้อง มีซอมบี้อยู่เต็มไปหมดเลย เราต้องไปช่วยพี่กุ๊ด น้องภูมิพร้อมไปช่วยพี่กุ๊ดไหม
ผม
ลุยไหม สู้ไหมลูก
สู้
ขอพลังหน่อย อืม ให้มีแรงหน่อย
แล้วเดี๋ยวผมต้องดูเลย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
หนึ่ง สอง
ปืน ปืนเลย
ปืนอะไรเนี่ย
ปืนปืน
ปืนเนิฟ ปืนไว้ยิงซอมบี้ใช่ไหม
ปืนนี้ผมมีตุ่ม
ปืน NERF เนี่ย
ปืนเหรอ
ไว้จัดการกับซอมบี้ ซอมบี้โดนยิงปุ๊บตายเลย น้องภูมิยิงซอมบี้ด้วยปืน NERF อันนี้โอเคไหม
โอเค
อ่ะ มามิแกะ แกะออกไหมเนี่ย โอ้โห โอ้ย น้องภูมิช่วยแกะหน่อยลูก เร็ว น้องภูมิแกะเร็ว
มันคือปืน
เฮ้ยปืน NERF นี่นะ
ปืนเหรออะไร
เราช่วยกันเร็ว โอ้มาแล้วจับไว้
จับไว้ ดู
ว้าว นี่ นี่มันปืน NERF ไว้กำจัดซอมบี้โดยเฉพาะนี่นะ
ปืนอันใหญ่
ช่วยกันดึงนะ
โอเค
หนึ่ง
สองสาม
สอง อึ๊บ อึ๊บ อุ้ย อุ้ย
ปืนปืน
โอ้โห
ปืนอันใหญ่มากเลยตุ่ม
โอ้
ปืนอันใหญ่
อย่างนี้เราไปช่วยพี่กุ๊ดได้สบายเลย
คุณจะได้สบาย แบบอมมอง เนี่ย
น้องภูมิถือไหวไหม
คุณ ก็พูดถึง
เจ๋งมากเลย เอาวันนี้ไหมนี่
อ๋อ อันนี้อันนี้อันนี้มีด้วย
ใช่มีกระสุนเยอะกว่าหม่ามีอีกนะ เอาปืนอันใหญ่ดีกว่าไหม
จะเปิดแล้วค่ะเปิดแล้วนี่มันคือสายเป็นกระจุก มันใช่ โอ้ยดีใจใจโอ้มันดีใจ โอ้
ภูมิรออยู่ตรงนี้หม่ามี๊ขอส่องดูก่อนโอเคไหม ภูมิมาเร็ว เราจะต้องไปกำบังตัวอยู่ตรงนู้น วิ่งเลยนะ ลุยลุกวิ่ง ซอมบี้บุกภูมิช่วยหม่ามี๊ด้วย
ต้นบอกมี่ ขอช่วยยังไงดีอ่ะ
ภูมิมานี่เร็วอย่าออกไปข้างนอกเราอยู่ในรั้วมันจะปลอดภัย เข้ามาหาเราไม่ได้ มีรั้วขึ้นมาแล้วยิงเลย ยิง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 มันปีนรั้วขึ้นมาแล้วยิง อย่าให้มันเข้ามา ภูมิเร็ว
มามี ทำไมเขามีเยอะจังเลยอ่ะ เราต้องหาที่แอบแล้วนะ
เรามาแอบตรงนี้กันดีกว่า ไป
ไหน
นี่เราแอบตรงนี้แหละ ซอมบี้จะได้ไม่เห็น
เขาไม่เห็นน้องกูอ่ะ
ไม่เห็นไม่เห็น คุณเบาๆนะ เงียบไว้
นี่ตรงนี้
ภูมิ ซอมบี้เยอะมากเลย เราต้องเงียบๆไว้นะ
ใช่ครับ
มันมีซอมบี้ตัวหนึ่งเห็นเราแล้ว เราต้องรีบวิ่งออกไป เข้าใจไหม
เข้าใจ
ไป วิ่ง ภูมิ เห็นไหม เต็มไปหมดเลย นั่นไงมันอยู่บนหลังคา นั่น เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในบ้านกัน ถ้าเจอซอมบี้ในบ้าน ผมต้องยิงเข้าใจไหม
เข้าใจ
เพื่อช่วยพี่กุ๊ดให้พ้นจากอันตราย ต้องค่อยๆเดินนะไม่งั้นน่ะเดี๋ยวซอมบี้มันจะจับความเคลื่อนไหวของเราได้
ไม่กลัวน่ะ
ไม่ต้องกลัวเราไปสู้ด้วยกันจับมือ สู้ด้วยกันโอเคไหม
โอเค
ไป
แต่ดู
ไปเดิน เดิน นั่นไงมีกระสุน ไปเลย คุณครับ ไปดูในบ้านกันก่อน ซอมบี้อยู่ในบ้านไหม เดินตามหมามี่มาอย่าห่างจากหมามี่เลยนะ มา ผมเอาเลเซอร์นะ
แล้วพี่ผ่านให้ ทำไมคนไม่เสียเยอะจังเลย
ซอมบี้เต็มไปหมดเลยนี่ มีไหม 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 นี่นี่มันเกิดมาใหม่อีกแล้ว ดู เฮ้ย ขึ้นไปดูดิ ไปยังเนี่ย เยอะมากเลยอะ ขึ้นไปดูให้หมามีหน่อย
นั่นแหละของมี่
พูดขึ้นไปดูให้หน่อย
นั่นแหละของมี่ อยู่ตรงนู้นหน่อยไม่ยิงแล้ว
อุ้ย เอาจริงใช่ไหม หมามีเอาปืนขึ้นไปก่อนได้ไหม ภูมิภูมิเดี๋ยวซอมบี้มา มีซอมบี้ไหม
นั่นนั่นนะของมี่
น้องภูมิ มีซอมบี้อยู่บนบันไดตัวหนึ่งจัดการ เดิน ค่อยๆเดิน ใส่กระสุนให้พร้อม ใส่กระสุน
พี่กูแล้ว
ใช่
พี่กูด จะหลุดอันตราย
ไป ภูมิจะนั่งอยู่ตรงนี้ดูข้างหลังให้ จะได้ไม่โดนอันตรายมาจากข้างหลังไปเดิน เล็งไว้เอาเลเซอร์เล็งไว้ มีไหม go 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 น้องภูมิ เราจะไม่เปิดไฟนะเดี๋ยวซอมบี้มันจะแตกตื่น ลุย ช้าๆ ค่อยๆเดิน ไว้เปิดไฟนะ มีกระสุน ใส่กระสุนเร็ว ภูมิใส่กระสุน อืมใส่กระสุน ข้างล่างก็ไม่มีแล้วข้างบนก็เคลียร์แล้วเหลือแค่ห้องนอนน้องภูมิกับห้องน้ำไปห้องนอนกันก่อนตกลงไหม ไหนห้องนอนน้องภูมิอยู่ไหน ใครเปิดประตู ใครเปิด ภูมิเปิดได้ไหม เปิด กลัวอะไรเราถึงตอนนี้เราต้องช่วยพี่กุ๊ด เปิด เฮ้ยมันไม่มีซอมบี้อยู่เลยนี่นะ แต่ มันแปลกๆภูมิภูมิถอย อันนี้ขอเปิดผ้าห่มดูก่อน ภูมิเตรียมตัวไว้นะ พร้อมไหม หนึ่ง โอ้ เฮ้ย เราไปดูห้องน้ำกันก่อน เลเซอร์พร้อมไหม Ready? มันยังไม่พอนะ เราจะเปิดประตูแล้วนะ เราต้องช่วยพี่กุ๊ดนะ โอ้โห ภูมิเราก็ไม่ไหวแล้ววิ่ง เร็วคุณมันตามมาแล้ว เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วอุ้ย มามีวิ่งแล้วน้องภูมิช่วยมามีหน่อย
โอ้น้ำน้ำ
Let's go good เฮ้ยภูมินำไปเลย ในห้องน้ำหมดหรือยัง หมดแล้ว
ไปแล้วเหรอ
นี่จะเปิดไฟแล้วนะ ค่อยๆย่องตามมานะ ตายหมดแล้วมาเร็วมาดูเร็ว ตายเต็มเลย
ไปเชียงใหม่หมด
เฮ้ย พี่คุณปลอดภัยแล้วใช่ไหม
ไปก็ออกไป
เราไปดูพี่คุณกันสิไป ไม่มีซอมบี้แล้วนะ นี่ไงพี่กุ๊ดกลัวซอมบี้แอบซอมบี้ใหญ่เลย พี่กุ๊ดไม่ต้องกลัวนะ เรามาแล้วเนาะ
พี่กูต้องมาช่วยนะ
นะ นะ
พี่กูมาช่วยนะ
พี่กุ๊ดปลอดภัยแล้วนะ
พี่กูปวดขาแล้วนะ
มา
ต้องผมชื่อมา ต้องผมชู
พี่กุ๊ดปลอดภัยแล้วนะลูก พี่กุ๊ดปลอดภัยแล้ว ซอมบี้ไม่ได้มีอยู่จริงนะคะน้องๆ เป็นการแสดงบทบาทสมมุติ วันนี้น้องๆคงจะสนุกกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องภูมิและมามี เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย See you next time.
บ๊ายบาย บาย
Yay!
เย้ ติดตามน้องภูมิด้วยนะ